คือปลอดภัยจริงๆเนี่ยนะฮะเป็นออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะพี่เขาไม่ใส่สารเคมีครับ
ค่ะ พี่คะยังมีอีกไหมคะที่ร้าน
ตัวนี้เป็นสมุนไพรกันนะฮะเป็นสมุนไพรกัน
มีอีก โอเค ค่ะจริง
ครับ งานนี้เขาลดราคาเหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท และมาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ถูกต้องค่ะ
ลดแล้วลดอีกนะฮะ อันนี้
แล้ว มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
หมดแล้วใช่ไหม
มีอีกไหมคะซื้อเดียวนะ ไม่ต้องออกแรงเลย
สะอาดเลย ใช่
ไม่ออกแรงเลยนะ
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่
ถ้าใครสนใจไปสั่งได้ครับไปสั่งได้เขามีจัดส่งแล้วก็เดี๋ยวขอราคาพิเศษให้เลยเขาเอาไว้ทำอะไรครับแพร
โอ้โหมัน
มันช่วยอะไร
มันช่วยย่อยค่ะใช่เหมือนแพรเนี่ยทานข้าวทาน
ช่วยย่อย ทั้งหมดเลยตัวนี้ทานวันทานมื้อละหนึ่งขีดก็พอนะครับปกติห้าร้อยห้าสิบบาทลดทันทีเหลือไปแล้วหนึ่งนะฮะ
หวาน จริงๆกระแสตอบรับของคอมบูชาดีมากๆอยากให้อยากให้ได้ลองอ่ะ
ครับผม ใช่
จริง
อ่ะนะฮะ
ค่ะ
ต่อเลยครับน้องแพร
อ่ะ อะไรต่อคะอุ้ยเลยเหรอ
เอาทุเรียนเลย
เลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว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 
ฟังก่อนฟังก่อน
ฟังก่อนนะใช่ครับ
อ๋อ
มีอีกไหมฮะมีอีกไหม
มีอีกไหมคะอยากได้ทุเรียนอีกบ้างพี่พี่
ทุเรียนเนี่ย มาเลยครับมีอีกไหมฮะ
ในระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวขอจดชื่อดีกว่า จดชื่อไว้ก่อนดีกว่า
ไอเราก็ว่าตรงไหน
ปากกากระดาษ